นะคะ นี่นะจ้า ไข่ โอ้ หมาญาติแมว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูลิมารายงานตัว หนูมะลิมารายงานตัว จะกินไข่ไหนลูก โอ้ มอง มอง อ๋อ เสียงแต่เสียงมะลินี่แหละ การกิน โอ้โห ตัวนี้ ปาด มีแต่ขน <laughs> รุ่นนี้บ่กล้ากิน <laughs> ไป ไป ไข่เป็ด ปาดโถ <laughs> ขดอยู่ นี่บ่กล้ากิน อีลิ ลินี่กิน นี่ โอ้ย โอ้ย ของเน่าอย่าลิกิน อยู่กับหมากับสะเดิด อ่ะ อันนี้อันไหม ปอกไปเรื่อยๆ มื้อนี้มีหลายไข่ <laughs> อันใดที่กล้ากินนะฮะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อันใดที่เป็นตากินได้ โอ้ย ก็โหดร้ายโพดเว้ย มีแต่ขน คนอีสานแท้ๆ ยังบ่กล้ากินนั่นน่ะเนาะ โอ้ย เพราะว่าเป็นยาโดปปะติ โดปหยังเนาะ โดปพันนี่กูบ่เอา <laughs> ย่านคนติดคอตาย โอ้ ลิ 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 ลิจะกิน โอ้ แบบนี้กินได้อยู่ บ่มีโต <laughs> เบิ่งมาตั้งนานนะ บ่ได้กินมีโตติ โอ้ เสียใจ กินบ่มีโตนี่แหละ ครับ เบิ่งดูผลาข้างหลังอ่ะ เขากินแจ่วฮ้อน บัดที่ข้างหน้ากินไข่ฮ้างฮัง ไข่ฮ้างฮังแบบนี้อ่ะ เป็นตากินเด้ แบบบ่มีโตนะ โอ้ มีโตรับบ่ได้ บางคนเพิ่นก็กินได้ เพราะว่าเพิ่นถนัด <laughs> แต่เฮานี่บ่ถนัด ป๊าด อีหลี เต้นขึ้นมาเลยบัดน่ะ อยากกินไข่อ่ะ เบิ่งตัวนี้ดู โอ้ย ขด ขดอยู่กู้อยู่พุ้นล่ะ
Oh my God.
มันจะขนเว้ย มันแค่ โอ้ ไข่ไก่พุ้นล่ะ เอ้ย พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เบิ่ง เบิ่งเห็นโตบ่ กล้อง
Oh my God.
ป๊าด ตัวดำๆ นี่ก็บ่กล้ากินดอกเด้อเนี่ย ถ่ายยามมื้อคืน กลางวันถ่ายบ่ได้ กลางวันไปทำงาน โอ้ ไข่มันมายามมื้อคืนก็ต้องถ่ายยามมื้อคืน กลางวันก็ไปเฮ็ดงาน ป๊าด ตัวนี้ อีพ่ออีแม่น้ำแตกออกพร้อม
ซดน้ำ เขาบอกซดน้ำ
โอ้ ซดน้ำแต่ โอ้ ขออนุญาตเด้อ <laughs> ขออนุญาต ซดบ่ลงอีหลี <laughs> อันนี้การที่กินแบบไข่แบบเนี่ย อยู่ข้างในอยู่นะ แต่ว่าโตเนี่ยขออนุญาตบ่กิน ไข่ข้างในเหลืองๆ แบบนี้ค่ะ แบบนี้กินได้อยู่ บ่ได้อันนั้นจั่งใดเด้อ อย่าอันนั้นเด้อค่ะ อย่าดราม่า
บูลลี่
อย่าดราม่า อย่าดราม่า โอ้ หมาก็กินละมันอ่ะ บางคนเพิ่นกินได้ก็เก่งอีหลีของเพิ่น ยอมรับเพิ่นอยู่ เอ้ย กินได้แค่นี้ หาไข่เป็ดไข่ไก่มีได้ตัว แกจะกินอันแข็งๆ มัน โตบ่กิน โตให้ผู้อื่นกิน เป็นพ่อกิน เหลือไว้ให้พ่อกิน เนี่ยเห็นปะ เห็นแต่ขน ขนนั่นน่ะ แกะกินแล้วอันน่ะ น่ะ อันน่ะแซ่บ แกะกินแต่อันนี้แหละ ขออนุญาตกินแต่อันนี้ <laughs> โอ้ย เป็นตัวรับสภาพบ่ได้ คุย น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเอิ้งโยดากิน ไม่ว่าตำอะไร เอาพอ นี่เป็นน้ำจิ้มควันหมา แฟนซื้อให้ อร่อย มีคนล้างมือให้พร้อม บางคนล้างมือ <laughs> กินไป ก็ล้างมือให้พร้อม ผัว ผัว โอ้ย คนล้างมือนี่ก็ลอกกระเรียก ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะ โอ้ เป็นตัวบ่กล้ากินนี่ดิ แกะมาแล้วแม่ผัว ปะติโท ทั้งหัว ทั้งขน เห็นตีนขดกันล่องๆ อยู่ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว จบคลิปแค่นี้แล้วจ้า